ต่อฮะโตโยต้ารีโว 2.4 ตัว E คันนี้ เป็นตัวแคบตัวสูง โอ้โห ปี 2016.17 559 เอาไป 403,000 ขายมั่วๆซั่วๆนี่แหละ ไปเลย ลูกค้าครับ เทแล้ว เททั้งเต็นท์เอาให้ออก เอาให้หมด ใครอยากได้เก๋งมาเอาเก๋งใครอยากได้กระบะมาเอากระบะ ใครอยากได้แคบมาเอาแคบอยากสีตัวสู้ไอ้อย่างต้องแบบนี้อย่างแบบนี้ เฮ้ย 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 นิสสันอเมร่าปี 2012 ราคา 319,000 บาทคันนี้เอาไป 199 ขาย 199,000 สีดำเอาไป ใครอยากได้สีขาวเอาสีขาวใครอยากได้สีดำเอาสีดำใครอยากได้สีเงินเอาสีเงินเลือกเอาไปนะครับ CRV 449,000 บาทคันนี้ปี 2011 2.0 ตัว E คันนี้ขาย 329,000 บาทเอาไป คันนี้นิสสันมาร์ชราคา 299 เอาไป 179,000 บาทเอาไป คันนี้นิสสันนาวาร่าปี 2019 ตัว S ปี 2019 ราคา 449,000 บาท smart cab เหมือนรถใหม่ป้ายแดงคันนี้เอาไป 320,000 บาทเอาไป กูจะเป็นลม ลูกค้าครับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะพี่นะ อย่าใช้แรงงานผมเยอะนะ ผมจะเทขายทั้งเต็นท์เอาราคาให้ถูกที่สุด ฟังราคา ใครฟังราคาไหนไม่ทันกอไปกอกลับไป แล้วขอโทรหาผม 086 46 ตัวแล้วก็7ถ้าได้ยินเสียงผมแหบ คือพี่ไม่ต้องแปลกใจนะมันเกิดจากคลิปนี้ โอเคไหม หรือ add ไลน์คุยกันทีมงานรอตอบอยู่นะครับ WOR 168ขอบพระคุณมาก bye bye ครับผม เจอกันบ้านเขียวอะ